กูถ่ายเลยแหละ ถ่ายแล้ว
ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการทำเห็ดหอมกับเห็ดออรินจิไฟแดง
กำแพงนั่นน่ะ
เว้าลาวติ
กุ้งดง
เว้าลาว เว้าลาว
มื้อนี้ก็พบกับครัวหนุ่มสัญจรอีกครั้งหนึ่งครับ สอดแจ้งจากเมื่อคืนนี่
เออ
เมื่อคืนกินลาบเป็ด เช้ามากินต้มข้าวเปียก เที่ยงมาหากับแกล้มแนวเห็ดบัดนี้ ตอนนี้กำลังรอให้ไฟเดือดอยู่นะครับ ผมว่าให้หนุ่มสัญจรอธิบายดีกว่า ให้หนุ่มสัญจรอธิบายดีกว่า
ไอ้หนุ่มสัญจร
เพราะว่าผมเตรียมเครื่องไว้ให้แล้ว
มื้อนี้เห็ดมาบุชิตาเกะ เห็ดออรินจิ
มาบุชิตาเกะ
และเห็ดหอม มื้อนี้สิผัดเห็ดหอม
เออ
ไฟจะสีแดงหรือบ่แดง เบิ่งแก๊สแล้ว 50 50 มื้อนี้
50 50 เนาะ
50 50
ลบ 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 ลบ
แต่ว่าระวังคิ้วไว้ ถ้าผู้ผัดก็บ่มั่นใจปานใด
เตรียมลบแล้ว ลบประตูแล้ว
อันทุบบักพริกนี่เบิ่งไว้เด้อ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้มันยังดีๆ อยู่
สภาพก่อน สภาพก่อน ออกบ่
เอาออก บ่ฮอดพุ้น ย่านมันบ่มีหยังพุ้นละ มันสิจวดซื่อๆ มีแต่เสียง
ไฟมันบ่ขึ้นหรอกมั้ง แก๊สบ่ค่อยแฮงเลย โอ้ย หน้าเมียแล้ว
เอาเด้อ เตรียมพร้อมไป
โอเค
เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว หลบเด้อบาดนี้เด้อ หลบกับระเบิด
เอา
สาม
คันพร้อมแล้วก็หลบดีๆ
เออ
เอาสินับถอยหลังให้เด้อ
เคี่ยวอยู่นี่ก็สินับเบิ่งก่อนเดี๋ยวหนึ่ง สอง
เอา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จั่ว
โอ้
โอ้ย โอ้ย ถุงบักพริก เก็บไป เก็บไป
โอ้ย หาทางสี่มึงเอ้ย
คิวคนคิวคน เดี๋ยวคนคิว
คนนะ
โอ้ ฮอดพอดีนี่วะ